สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Poseidon Orion ไม่แน่ใจว่า Holinol Combat หรือเปล่าไม่อ่านถูกหรือเปล่า เป็นระบบ Semi และ Auto นะครับ มี Semi และ Full Auto มันเป็นทรงก๊อกสิบเจ็ด นะผมผมเปิดราคาตัวนี้แล้วว่าราคา สี่พันสามร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่น สี่พันหกร้อย บาท ฟรีค่าจัดส่งทั้งสองรายการนะครับ มาดูกันตัวนี้มาพร้อมกับกล่องเดิมเลยนะครับ สภาพยังกล่องยัง โอ้โห สภาพกล่องก็คือมือหนึ่งนะครับ เปิดกล่องมา มีตัวปืน magazine นะครับ มีให้แค่สองอย่างเท่านั้นนะครับผม ส่วนกล่องพวกนี้จริงๆมันทำเป็นแบบเขาเรียกนะตั้งโชว์ได้ครับ แต่ผมขออนุญาตไม่ยุ่งกับกล่องแล้วกัน เพราะว่าเบสเสร็จมันต้องบิดต้องดัดกล่องมันถึงเอาไว้ตั้งโชว์ได้นะครับ โอเค มาดูตัวปืน มา ตัวปืนเป็นสีทรายนะครับ พวกสไลด์เนี่ยเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับ ไม่ใช่โลหะนะ เป็นอลูมิเนียมนะครับ นะ อ่ะมันนี่ magazine นะครับ เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ถือว่าตัวนี้ยิงมาน้อยนะครับ คุณดูดิ รอยถลอกยังน้อยอยู่เลยนะครับ แต่มันมาถลอกอีกทีก็คือที่ผมนะครับ เพราะผมต้อง test ยิงนะครับ ดูรอยสกรีนลาย อ๋อ เป็นโพไซดอนนะครับ ข้างๆก็สกรีนลายนะครับ เป็นสกรีนลายร่องลึกนะครับ ชัดเจน ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่แบบที่เรียกอะไรยิงลายนะครับ นี่เป็นสกรีนลายร่องลึกเลยนะครับ ผิวสัมผัสดีมากนะด้วยความเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี น้ำหนัก เจ้าตัวสไลด์เนี่ยเป็นน้ำหนัก เอ่อ เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ทำให้น้ำหนักมันเบานะครับ และตัวเนี้ยสามารถถอด plate ออกและเอา red dot ใส่ได้เลยนะครับ มันทำมาเพื่อใส่ red dot หรือ เอ็ม โอ อาร์ นะ ถ้าผมเรียกไม่ผิดนะ นะครับ อ่ะ ให้ดูภายนอกประมาณนี้นะครับ ให้ดู สกรีนลาย อันนี้เป็นยิงลายร่องลึกหมดเลยนะครับ เป็นงานไต้หวันนะครับ ทำออกมาดีมาก รูปทรงจะคล้ายๆก๊อกสิบเจ็ดนะครับ รูปทรงรูปทรงจะคล้ายๆก๊อกสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นการเจาะของมาจากโรงงานเลยนะครับ โอ้โห แม่งสวยจริงๆนะครับ ใครได้ไปนี่ผมบอกราคานี้คุ้มมาก แล้วก็ตัวนี้ อ่า พยายามหาข้อมูลแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาอัพมาจากโรงงานไหม หรือเจ้าของเก่าเขาอัพมา แต่ก็รีเช็คข้อมูลแล้วน่าจะเจ้าของอัพมานะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งนะ ผมไม่เห็นที่หลังนะครับ ด้วยความตัวนี้เป็นสองระบบ semi และ auto ชุดร่างกายมันเลยจะเหมือนก๊อกสิบแปดนะครับ จะเหมือนก๊อกสิบแปด ดับเบิลยู อี เลย ดูคุณดูข้างใน สะอาดไหมอ่ะ ใหม่มากด้วยความเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ทำให้สไลด์มันไม่ถลอกนะครับ คุณเห็นไหมสไลด์มันไม่ถลอกนะครับ เนี่ย ข้อดีของพวก ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมถามว่ามีโอกาสถลอกไหม มันมีอยู่แล้วล่ะครับ ถ้าเราถ้าเราทำตกทำหล่นอ่ะ มันก็ถลอกอยู่แล้ว แต่เนี้ยคือ ใหม่มาก ผมชอบลำกล้องอ่ะ โคตรเท่เลยครับ โอ้ สุดยอดนะฮะ อ่ะ เราสไลด์ feel เดียวกับก๊อกสิบเจ็ดเลยนะครับ ตัวนี้ เวลา พวกท่านจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ปรับโหมด auto เออผมก็หลงหลงลืมลืมวันนี้ไปธุระเนาะ อ่ะขึ้นสไลด์นะครับ แขวนสไลด์แบบนี้ ตัวนี้มันเป็นคือตัวปรับ auto นะครับคุณเห็นไหม ตัวปรับ auto นะครับ อันนี้อยู่ที่ semi นะครับเราปรับ auto เราก็กดลงมาแบบนี้ มันก็เป็นที่ auto แล้วหลังจากเราจะเปลี่ยนเป็น semi เราก็ปรับลงมาแบบนี้ ก็กลายเป็น semi แล้วนะครับ แล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลัง ปุ๊บแล้วร่างกายทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จ ศูนย์หน้าเป็น fiber optic เป็นแท่งให้เห็นเลยเห็นไหม เห็นไหม เป็นแท่งให้เห็นเลย นะครับศูนย์หลังเป็นแบบ fiber optic ข้างนะครับ ตรงกลางเป็นเหมือนเป้า มันเท่นะครับ ผมยังชอบเลย แต่เล็งยากนะ เดี๋ยวไปดูตอนทดสอบยิงว่าผมยิงยากไหมนะครับในความรู้สึกผมว่ามันยิงยากนะครับ แต่ถามว่ากลุ่มกระสุนดีไหมผมว่ากำลังดีนะครับกำลังดีนะโหใครได้ไปตัวเนี้ยไปแขวนโชว์ก็สวยฮะ โอ้โหโคตรสวยเลย แม่มันเท่ซะจริง ระบบคล้ายๆกับก๊อก สิบแปด ซี นะครับก๊อก สิบแปด ดับเบิลยู อี นะครับ ระบบคล้ายกันเลยต่างแค่ชุดบนนะครับ ชุดบนกับตัว frame body ไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นะ frame คนละอย่างนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาเป็นไกแต่งแล้วไกตรง เก้าสิบ จากโรงงานเลย โอ้โห เจ๋งว่ะ เออ เป็นปืนที่แต่งมาจากโรงงานที่ผมว่าแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ เออไอ้นั่นไปเท่เนี่ย โอ้โหผมบอกเลยคุ้มคุ้มตัวนี้ มือหนึ่งราคาโหดมากตัวเนี้ย แม่ตัวนี้ราคาน่ารักนะครับ มือสองถือว่าราคากำลังกำลังดีกำลังดีแล้วกัน นะอันนี้คือ magazine นะครับ ถือว่าใหม่นะ รอยก็มีตามการใช้งานนะครับ เล็กน้อย รอยถูยังน้อยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเราผ้าเช็ดให้ดูเลย แหม่ มันจะใหม่อะไรขนาดนี้ครับเนี่ยตัวนี้เขาได้ไปคุ้มเลยนะนี่ครับเนี่ย โอ้โห แล้วก็ ตอนนี้ผมไปดูรีวิวของคลิปต่างประเทศเนี่ย ผมพูดให้ฟังเลยว่าผม หาข้อมูลแบบจริงจังมาก เพราะว่าเป็นตัวที่ผม ไม่คิดว่ามันจะหลุดมาถึงผมนะ เพราะว่ามันหนึ่งเลยมัน มันเท่อะเออ มันเท่จริงๆ นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นลูกสูบพิเศษนะครับ เป็นอ่าด้านในเป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียมเลยนะ ลูกสูบเขาอะเป็นอลูมิเนียมเลยนะครับ อลูมิเนียมเหมือนกัน ซี เอ็น ซี เหมือนกันนะครับ แล้วก็พวกเซตลูกสูบของเขาเนี่ย เขาทำมาเพื่อยิงในอากาศที่เย็นได้ เนื่องจากมันผลิตที่ไต้หวัน นะครับ หรือว่าเอาง่ายๆคือมันผลิตไปในประเทศที่มันมีอากาศหนาว ทำให้เจ้าตัวพวกชุดลูกสูบเขาเนี่ยเขาต้องยิงในอากาศที่เย็นได้ แล้ว ผมดูในคลิปทดสอบยิงอ่ะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกัน ลิงก์ให้เขาทดสอบ ห้าสิบ นัดอ่ะ ไม่ ห้าสิบ นัด ห้าสิบ แม็กอ่ะ กับ ยี่สิบ นัด ต่อแม็ก ยี่สิบ นัด ท่านท่านก็คูณเอา บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผมทึ่งมาก มันยิงหมด ห้าสิบ นัด ตัวที่แรงไม่ตก โอ้ ห้าสิบ แม็ก ไม่ห้าสิบ ห้าสิบ นัด ห้าสิบ แม็ก โดยที่แรงไม่ตก ความแรงยังยิงลูกหมดสไลด์ค้าง ลูกหมดสไลด์ค้าง ลูกหมดสไลด์ค้างอ่ะ ผมผมชอบมากเลย ผมบอกว่า เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใคร ควรมีเล่นไหมนะครับ เพราะว่าเขาโอ้โหผมตกใจมากนะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ผมพูดซะนานเลยนะครับเพราะผมตกใจจริงเพราะว่าผมไป research ข้อมูลมาก่อนจะมาทำการขายเพื่อให้พวกท่านได้เข้าใจกัน นะครับโอเคประมาณนี้ดูชมการทดสอบยิงกันนะครับผม โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว โอลิโนหรือเปล่านะครับมันเป็นเจ้าตัวโพไซดอนนั่นแหละ นะก็ดูรายละเอียดไปแล้วต้นคลิปทีนี้ก็มาทดสอบยิงกันนะครับผม อ่าสักครู่ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุม นะครับ มาโหลดลูกนะครับผม รูปทรงแม็กมันก็เหมือนก๊อกสิบเจ็ดนะครับเราก็ดึงลงมาเลยก๊อกสิบเจ็ด ดับเบิลยู อี นะไม่ใช่เบลนะเหมือน ดับเบิลยู อี นะครับเราก็ดึงลงมา แล้วก็ใส่ลูกไปเลยนะครับ อ่ามีเศษอะไรเข้าไปนิดนึงนะครับขออนุญาต เคลียร์ออก เออนะ ถ่ายแบบดิบๆโนตัดแค่ข้ามคัด แค่นั้นเอง นะครับ มาดูความแรงอ้าวลืมอัดแก๊ส แหมเดี๋ยวยิงยิงไปแก๊สหมดทำไงเนี่ยอ่า กดค้างไว้ หกถึงสิบ วินาทีโดยประมาณนะครับแล้วค่อยปล่อยแบบนี้นะ อ่ะมาดู ความแรงกันดีกว่าว่ามันได้เท่าไหร่ สามสองสี่เมื่อกี้ผมน่าจะเผลอเปิดออโต้ไว้นะครับขออนุญาต กลับคืนแป๊บเดี๋ยววิธีปรับโหมดเนี่ยก็นั่นแหละผม ทำให้ดูต้นคลิปเนื่องจากอย่างเงี้ยมันทำให้ท่านดูได้ไม่ชัดนะครับ อ่ะเอาใหม่ใหม่ สองเก้าสี่ สองเก้าเก้า สามหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดแก๊สอีกทีหนึ่งเพราะว่า ความแรงช่วงถ้าเป็นพวกออโต้นะ ความแรงพวกแก๊สมันจะออกเยอะนะครับแก๊สมันจะออกเยอะมากแล้วมันทำให้ ความแรงมันตกลงนะครับ มันหล่นลงนั่นเองมันจะ drop ลงเรื่อยๆนะครับใส่ลูกเพิ่มนิดนึงนะครับ นะอ่ะ มาดูความแรงกัน นะครับ อืม โอ้ ถ้านับตั้งแต่นัดที่หกที่เจ็ดถือว่าความแรงเขาเสถียรนะครับถึงแม้จะสามร้อยต้นแต่ผมว่าโอเคนะ ความแรงเสถียรนะครับเพราะด้วยความที่มันเป็นระบบ semi-auto ด้วยถือว่าค่ายนี้ทำออกมาดีนะครับเดิมโรงงานความแรงเสถียรเพราะลูกสูบเขาไม่เหมือนใครนะจ๊ะเป็นลูกสูบที่ทนความเย็นได้ดีมากนะครับและยิงกับอากาศเย็นได้ดีเนื่องจาก ผมดูในต้นคลิปอ่าผมดูรีวิวของต่างประเทศเนี่ยที่เป็นของโรงงานเลยเขายิง test ด้วยแม็กห้าสิบแม็ก แบบลูกเต็มแม็กห้าสิบคูณยี่สิบอะได้เท่าไหร่พวกท่านลองไปคูณเอาดูนะครับด้วยอาการที่ตรงนี้ห้องนี้เย็นเจี๊ยบเลยนะครับมันก็ยังยิงได้แสดงว่าเขา setting ในโรงงานเนี่ยดีแล้วนะครับโอเคมาดูความแม่นยำกัน โอเคครับ เป้า สิบ เซนนะครับ ระยะ สิบ เมตร มาดูว่า จะแม่นแค่ไหนกับเป้าแบบเออกับศูนย์หลังกับศูนย์หน้าแบบนี้ โคตรเท่นะครับ อ่ะ ลูกหมด เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมลูกเพิ่มเลยนะครับ มาใส่ลูกแล้วนะครับ นึกว่าผมลืมกดไอ้ stop ไปแล้วนะครับ วิธีการปรับ auto ก็ดูให้แล้วต้นคลิปนะครับ เพราะว่าถ้ามาปรับตรงนี้บางทีผู้ท่านจะมองเห็นไม่ชัดนะ ปึ๊บ โอ้เลื่อนไม่ได้ มันปรับค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนพวก สิบแปด แต่นี้มันเป็นทรงเหมือนก๊อก สิบเจ็ด นะครับ นะ อ่ะ มาดู auto นะครับ auto ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่ได้เร็วเท่าพวก อ่าก๊อกสิบ อ่าก๊อกของ ดับเบิลยู อี นะครับก๊อกสิบแปด แต่ถือว่าค่อนข้าง recoil ไม่ค่อยหนักเท่า มันไม่เร็วเท่า แต่มันมันก็ดีอย่างของของการ auto ไม่เร็วนะครับ คือการไม่เขาเรียกอะไร เราคุมกระสุนได้ค่อนข้างง่าย นะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนอันเนี้ยเราหลังจากเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ย มันปรับ auto ได้ ถ้าเราปรับปรับเป็น auto ไว้ เราควรปรับเป็น auto อ่ากับปรับเป็น semi คืนนะพอเราปรับเสร็จแล้วเราก็ปลดแม็กออก แล้วก็ดึงสายถอยหลังแบบนี้ แล้วลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จ โอเคไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทราไลน์ bkairsoft หรือกดคอมเพราะว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิป หรือดูใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ